สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยในช่วงของ Speed News นะครับ คลิปนี้จะไปไวๆนะ ข่าวก็คือ พอดีว่าไปเห็นคลิปนะครับ มิสแกรนด์บุรีรัมย์ก็เลยนึกในใจว่า เอ้ยเขมรเห็นหรือยังเขมรเห็นหรือยัง เพราะว่ามีหลายคนบอกสะใจมากนะครับ ถ้าเขมรเห็นแล้วคงน่าจะจุกอกอยู่ในใจพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ ครั้งนี้ที่อยากให้เขมรเห็นนะครับเพื่อนๆครับเนื่องจากว่ามิสแกรนด์บุรีรัมย์นะโอ้โหทำถึงมากนั่นก็คือแต่งตัวชุดประจำชาติเป็น Golden Boy นะครับที่ไทยเราเพิ่งได้มาเมื่อสองปีที่ผ่านมานี่เองนะครับปรากฏว่าน่าเหลือเชื่อมากนะครับทำออกมาได้สวยงามนะครับใกล้เคียงกับรูปปั้นที่มีการปั้นอยู่แล้วที่เราได้รับคืนมาจากสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาตามดูว่าเขมรรู้เรื่องนี้แล้วหรือยังครับไปชมกันเลยครับ
แกรนด์บุรีรัมย์ชุด Welcome Back of Siam Golden Boy ประติมากรรมหล่อสำริดอะไหล่ทอง รูปพระศิวะ สวมเครื่องทรงชั้นสูง เป็นศิลปะขอมในประเทศไทย อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก หรือประมาณ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน ปี ความงามของฝีมือช่างและความก้าวหน้าในการหล่อโลหะ สะท้อนความเจริญของแผ่นดินไทยในอดีต เป็นสมบัติของแผ่นดินที่หายไปจากปราสาท บ้านยางโป่งสะเดา อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ นับเป็นข่าวดีสำหรับชาวไทยที่ได้ประติมากรรมโบราณชิ้นนี้ กลับคืนสู่สยามประเทศของเรา ออกแบบโดยเซียบายเซนเซล ตัดเย็บโดย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร
เอาเราเป็นไงบ้างเพื่อนๆครับสำหรับคลิปสวยงามเนาะเออใครไม่สวยผมว่าอย่าเถียงเลยนะสวยงามมากแล้วก็ทำถึงน้องเขาทำดูดีมากดีกว่าอะไรนะพญาพระตะบองอีกด้วยซ้ำไปที่เป็นดำๆอ่ะที่ไอ้เขมรมันทำอ่ะเออดูแบบ ห่างไกลกันคือศิลปะมันห่างไกลกันมากนะครับศิลปะแท้ๆของเขมรที่เขาทำขึ้นจริงๆกับศิลปะที่ไทยนะครับได้ลอกเลียนแบบมาจากโกลเด้นบอยแล้วก็ ในเรื่องของการเมคอัพต่างๆนะไทยทำถึงกว่าเขมรมากๆนะครับแล้วมันก็ยังบอกว่ามันเป็นเบอร์หนึ่งผมก็ไม่อยากจะพูดถึงแล้วก็ไปเถียงกับมันนะครับเสียเวลามากเลยแล้วก็ทีเนี้ย ก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วตกลงว่าไอ้คลิปนี้เนี่ยเขมรมันเห็นแล้วหรือยังนะครับปรากฏว่าในอาเซียนมองไทยเนี่ยนอกจากไทย Culture to the World แล้วนะครับที่เอาในเรื่องนี้ในคลิปนี้มานำเสนอนะเพื่อนๆผมก็เลื่อนลงไปดูที่อาเซียนมองไทยปรากฏว่ามันมีคลิปแบบเดียวกันนี่ปรากฏอยู่แต่ว่าอยู่ในเพจของ Universe Queen นะครับ Universe Queen เนี่ยก็คือเป็นเพจของเขมรนั่นเองนะครับเป็นเพจข่าวนางงามทั่วโลกนะครับที่เกิดขึ้นปรากฏว่าเขมรมัน ได้มีการเอาคลิปนี้ไปลงอยู่หน้าเพจของเขมรแล้วเรียบร้อยนั่นหมายความว่ามันได้รับรู้แล้วนะณเวลานี้ผมอ่ะกำลังทำคลิปอยู่ประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมในช่วงของเกือบเที่ยงคืนแล้วคลิปนี้เนี่ยมันย้อนไปเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วเนี่ยหมายความว่าเมื่อราวๆสามทุ่มนะครับ สามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ย มันได้รับรู้แล้วว่าเออมีคลิปของ Golden Boy จาก Miss Grand เนี่ยได้มีการถ่ายทอดออกมาแล้วมันก็แคปเอาในส่วนนี้เนี่ยมาไว้หน้าเพจเลยทันทีแล้วก็พูดอะไรไม่รู้ไม่เป็นสาระเลยนะครับตรงนี้เป็นประโยคอ่าเดี๋ยวลองฟังดูสักนิดนึงกันแล้วกันนะ ชุดตัวแทนจังหวัดบุรีรัมย์ทำไมไม่แสดงความคิดเห็น ข่าวในพิพิธภัณฑ์อ่าอันนี้งงละนะครับเขาบอกว่าเป็นศิลปะลพบุรีศิลปะเขมรในประเทศไทยเมื่อพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดหรือประมาณช่วง เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ปีที่แล้วทำไมจึงแสดงความคิดเห็นในฐานะอาร์ตคอมและเทคนิคการโอ้ช่างหัวมันเถอะคือผมอ่านแล้วผมปวดหัวมากนะครับขี้เกียจจะแปลด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมไปดูในส่วนของคอมเมนต์เนี่ยนะครับในเพจของเขมรเองเนี่ยปรากฏว่ามันก็มีบางส่วนนะครับที่อ่านคอมเมนต์ไปแล้วเนี่ยมันบอกว่าเป็นพวกโจรสยามไอ้พวกที่ขโมยของมันไปนะครับขโมยของเขมรไปแล้วก็มีคนไทยเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์เช่นเดียวกันนะเออเข้าไป โจมตีเข้าไปพูดคุยนะครับอ่าก็ส่วนใหญ่ก็เป็นการสวนกลับนะครับ ในส่วนของเขมรเวลาที่มันบอกว่าเราเป็นขโมยโจรสยามอะไรพวกนี้แหละนะฮะปรากฏว่าผมเชื่อว่ามันต้องอิจฉาอย่างแน่นอนแล้วมันก็นึกไม่ถึงด้วยว่าไทยนะครับจะมีชุดนี้ออกมาด้วยแหละนะครับเพราะว่าเป็นชุดที่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงมากๆนะครับที่ไทยจะทำชุดนี้ออกมาเนื่องจากว่าเขมรเองนะครับเขาก็มีความสะเทือนใจกับในเรื่องของที่เขาไม่ได้ รับโกลเด้นบอยนะครับไปที่เขมรนะครับกลับกลายเป็นว่าอเมริกาเนี่ยคืนให้กับจังหวัดบุรีรัมย์ซะซึ่งจริงๆมันก็ถูกต้องแล้วเพราะว่าจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเขาเป็นผู้ค้นพบสิ่งนี้นะครับถึงแม้ว่าปราสาทมันอาจจะเป็นปราสาทของปราสาทเขมรอะไรก็แล้วแต่ที่พวกเขมรมันบอกว่าเป็นของของมันนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยขุดค้นเจอในประเทศใดมันก็ต้องคืนสู่ประเทศนั้นที่เป็นเจ้าของก็เท่านั้นเองนะครับถ้ามันยอมรับไม่ได้ก็อกแตกตายซะนะครับเอาละเพื่อนๆมีความคิดเป็นอย่างไรบ้างนะครับเกี่ยวกับชุดประจำชาติของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพื่อนๆลองส่งความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับมาได้ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมดูโฆษณาและดูเพจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ